เพื่อนเอาปะเอาปะปุ๊บ ulti ตึ๊บลากไปให้ลากไปให้มาดิอื้อสวยจัดเลยทุกคนทุกคนว่าช็อตนี้เราหล่อเท่ปะ อะไรทึบ อึ๊บไม่เอา creep หรอไม่เอา creep อีกแล้วไม่เอา creep อีกแล้วเพื่อนกูตีกูตามสุดกูตามสุดเรียบร้อยอ่ะตายแล้วก็ตีต่อมาดิแบบนี้ยังไงมี flicker อยู่พุ่มนี้อ๋อเอาเอามาใกล้ๆมาใกล้ๆกูตีนะเอา flick ตามครับ ulti ไม่โดนเอามันแข็งมันแข็งกูไปเลยใส่เลยสุดครับเรียบร้อยไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งเอาแล้วเฮ้ยเพื่อนตายเอาแล้วกูออกซ้ายออกซ้ายผ่านตลอดทุกคนคีร่ามันจะมาเอามังกรปะวะมันเห็นเราตี dark มาเอามังกรปะวะลิงอย่าไปโผล่นะเว้ยลิง อ้าว มาจริงแล้วมึงโดนตันตันต่อกูตันตึ๊บตึ๊บเรียบร้อยครับ ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พี ยู บี จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว มาครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็กลับมากับ wiro แล้วนะครับในคลิปที่แล้วก็เล่น carry wiro ไปใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับตานี้ก็โอ้โห creep เราชนไม่สวยเลย หลายรอบแล้วเดี๋ยวนี้ creep เราชนแบบแย่กว่าชาวบ้านแต่ว่าเฮ้ยมันออกช้ามันออกช้าแล้วเวลสองกูดันสุดโฮลี่ซัมยิงปิ้วปิ้วปิ้วอืมจนหมด max นะฮะเขาไม่ได้ creep แล้วหนึ่งตัว แพนด้าหมีน้อยหมีน้อยอด creep ไปละสองตัวนะครับสองตัวท้วน แล้วก็ดักแล้วก็นี่มันไม่เดินมาวะมันเหมือนจะรู้ว่าเราไม่เอา creep เล็กดักอยู่ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ ถอด มันอยู่แถวๆนี้แหละนะอยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ยอยู่ตรงไหนนะ น่าจะพุ่มซ้ายป่ะทุกคนพุ่มซ้ายป่ะ นี่เดินไปไล่คีจะตายอ้าอดอีกหนึ่งตัว <laughs> คือเขาไม่ได้เวลเลยนะครับไม่ได้เวลได้ตังเลย แล้วช็อตนี้น่าจะ เขาต้องต้องมาตีแล้วล่ะเอาไปสองตัวพอ ดักต่อ ดักต่อยังไง มันรู้หรือเปล่าวะยังไง อืมแต่กิวหนีไปเลยมันหนีอย่างเดียวเลยตัวนี้กูตามแล้วโมโหกูขอตีขอตีขอตีโฮลี่ซัมเกิดแล้วก็ขอตีขอตี แล้วก็ขอตีอีกทีหนึ่งไงตีไกลที่ตีไกลครับอ่าแล้วมาทันคีดด้วย คือเขาจนจัดๆอะบอกเลยหมี <laughs> นี่คือการกดเลนหมีนะครับ เขาก็รู้ตัวนะว่าสู้ไม่ได้ก็เลยเลือกที่จะหนีอย่างเดียว เราไปช่วยเพื่อนตี dark ดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนด่าว่าเอ้ยปล่อยกูตีคนเดียวเลยไปเอา creep เล็ก โอเค creep เล็กเอาเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมทุกคน ยังไงครับตรงกลาง โอเคน่าจะต่างคนต่างฟาร์มกันนะ แล้วก็ หมีมันอยู่พุ่มขวาปะวะเดินมาดูเลยเช็คไม่มีฮะโอ้โหแม้กระทั่งพุ่มใกล้ๆมันก็ยังไม่อยู่นะครับ ตอนนี้เรารีบตีเลย อึบ อึบ คือเขาไม่สู้เลยอ่ะ มันก็เลยแบบหา kill ยากนะ เราต้องแบบล้วงแบบตุ๊บตับตุ๊บตับตาย เขาออกรองเท้ากันซีซีแบบนี้ combo ก็ถ้าเกิดไม่ใช่ combo ที่ perfect ก็หยุดเขาไม่ได้นะครับ เขากิ้งหนีได้นะหมีอ่ะ อึบ ต้องติดตัวจริงๆอ่ะทุกคนถึงจะ stun รัวๆได้ เอาละแล้วเพื่อนเรียก แล้วจังหวะนี้เพื่อนเรียกแล้วพี่ไป ขอตีหน่อยอะไร ulti อะไร กาลีกูเน้นเลยอ้าวไม่ได้ kill ด้วย ยังไงหมีหมียังไงตีตีต่อ ตีต่อแล้วกู flick ออกก่อน ไวโอมานะครับ แล้ว carry เรา carry เราไม่เดินมาช่วยวะ carry ปึ๊บปึ๊บ carry ออกมาช้าจัง ยิงโดนไหมนะโอเคกูกลับละช็อตนี้ bye เพื่อน อ้าวหมีตายด้วย โอ้ สวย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 อ้าวได้อีกหนึ่งตัว double kill นะครับ carry บอกว่าก็ไม่มีคนนำอ่ะก็เลยแบบไม่กล้าเดินมาใช่ป่ะ <laughs> เอาละ ตีครับ ตอนนี้ก็ assist มาสอง แต่ไม่ได้ฆ่าเลย ตีตี มันแรงจริงๆนะทุกคนเวลากด skill หนึ่งตีของ Wiro อ่ะ ไม่ใช่สองเท่านะทุกคนมันมากกว่านั้นอีก เอาละ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งถ้ามันมาเราพุ่งเข้าใส่นะครับ ยังไงเข้าเปล่าเอาพุ่งเข้าใส่ตี ulti อือหือเนี่ยทุกคนถ้าเกิดไม่ได้ลึกแบบสุดตัวจริงๆมันกิ้งออกได้นะแพนด้าออกรองเท้ากันซีซีอย่างเงี้ย เออมันจริงๆมันจะมีเสี้ยววินาทีที่สามารถกิ้งได้นะ เอาละแต่ถ้าเกิดแบบเราดักพุ่มอ่ะเขาหนีไม่ทันชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยแล้วแบบนี้ ดันไปขอติอื้อหือหายตัวไม่ได้ โอ้ไม่ได้คิวเลยครับทุกคน ทุกคนไม่ได้คิวเลยครับช็อตนี้ นั่นแน่ไอหมีไอหมีจะเล่นเราว่ะทุกคนไอหมีจะเล่นเรามาดิมาดิ นั่นแน่ไม่รู้คีร่าตามมาด้วยเปล่านะครับ เออยังไม่อยากเข้า ยังไงมันเชิงมันเชิงเราว่ะมันเชิงกูดันกลับมาก่อน โอเค แล้วก็ ยังไงคีบมาชน มันรู้คีร่ามาเปล่าวะ อะไรครับอะไรครับดันไปโอ้โห เสียดายว่ะน่าจะ ulti เลย ตอนนี้ ulti น่าจะทันนะครับกลัวเสีย ulti เหมือนเดิม กะกะกะจะแค่ตอดเฉยๆเฮ้ยคีร่าโผล่กลาง อะไรอะไรใจเย็น อะไรทึบ อึ๊บไม่เอาคลิปหรอไม่เอาคลิปอีกแล้วไม่เอาคลิปอีกแล้วเพื่อนกูตีกูตามสุดกูตามสุดเรียบร้อยเอาตายแล้วก็ตีต่อมาดิอ่า เรียบร้อยครับหนีอยู่นั่นแหละเฮ้ยแล้วมากันเพียบเลยมากันเพียบเลยเฮ้ยโอ้โห เออคีร่ามันไม่สนใจว่ะคีร่าไม่สนใจกู warp แล้วเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกกู warp bye <laughs> มีลูอี้ก็อย่างนี้แหละครับ เออ ขอที่ว้ากลับบ้านหน่อย ป้อมล่างน่าจะแตกนะ ไม่มีใครไปรับเลย เฮ้ย แต่เขาไม่มีตัวตีป้อมนะ มีแค่กาลี เอาว่ะ ช่วยกันตีครับ อย่างไงลิงเข้า จังหวะนี้คีไม่เข้าใครเลย เพื่อนตีคีก่อน โอเค แล้วก็ตีไป ลิงแบบตีไม่เข้าเลยนะครับ ยังไง เข้าต่อเหรอ เออ ขออันติละ แล้วช็อตนี้ โอ้โห คลิปหมด อย่างนี้คลิปหมด แน่นอน เอาว่ะ เพื่อนบอกว่าไม่ให้กลับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแม่นไหม มันอันติมาตรงแม่นเลย อ้าว shutdown carry เราตายนะครับ เพื่อน เอาป่ะ เอาป่ะ ปึ๊บ ulti ตึ๊บ ลากไปให้ ลากไปให้ มาดิ อื้อ สวยจัดเลยทุกคน ทุกคนว่าช็อตนี้เราหล่อเท่ป่ะ เอาตรงๆ ช็อตเนี้ย แต่คือได้มา เอ้ย ไอแพนด้ามาไงวะ กูดันออกไป นี่ ตี ตี ตีทุบ โอ้โห หายแล้วนะครับ ไม่ได้ค่า ดันช่วยไปก่อน เดี๋ยวมันย่ำกระหม่อมลิงตาย โอเค มากันเพียบเลยว่ะ เพื่อน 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 เพื่อนอย่าทิ้งเพื่อน โอ้โห ติดอีก ติดคือ แล้วกูมีเกิด อ้าว หายอีกหนึ่ง <laughs> โอ้ย สุดยอดว่ะ ตอนนี้ ลิงมัน ลิงคีทุก ทุกดอกแน่เลยเมื่อกี้ คีล่านะครับ เอ้ย อะไร เอาดิ เพื่อน เอาดิ ไว้ใจกู เอ้ย มึงยืนทำไม เฮ้ย เพื่อนไม่ตีป้อม อ้าว กูตายเรียบร้อย ลิงมันปลดแถบ มันไม่ตีป้อมทุกคน จริงๆมันต้องตีป้อมก่อนดิวะ มันจะรีบปลดแถบทำไมในป้อมเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย คือแบบว่าเราก็อุตส่าห์ไปไล่ให้ อ้าว ได้เหมือนกันนะครับ โอเค สวยอยู่ สุดท้ายลิงก็ตาย เมื่อกี้ก็ลิงตีป้อมเราไม่ตายนะทุกคน เราไปไล่แบบทีหนึ่งใช่ป่ะ ต้องแบบให้มันอันติอ่ะ พออันติปุ๊บเราหันกลับมาตีป้อม มันจะรอดคู่ทุกคน แล้วจะได้ป้อมด้วย เขาไปยืนปลดแท็บ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ ไม่รู้ใจกัน ปึ๊บ ข้างบนเป็นคีล่าครับ เขากล้าบวกกับเราหรือเปล่า กล้าบวกกับเราหรือเปล่า อ้าว อ้าว ปึ๊บ โอเค ได้โอมิอาร์มาแล้ว ช็อตนี้คือทั้งเร็วทั้งแรงแล้ว เอาไงดีเพื่อน เอาไงดี เรารับบนอีกสัก wave หนึ่งดีกว่า อ้าว แพนด้าอยู่ล่างนะครับ ข้างบนก็อาจจะเป็นคีล่า เฮ้ย อ้าว แล้วช็อตนี้ แล้วช็อตนี้คีล่ามันยังไง อุ้ยมีแท็บว่ะ ต้องปลดแท็บทุกคน โอเค แล้วก็เคลียร์บนก่อนเลยครับ ปึ๊บ โอเค เหมือนคีล่าเขาจะอยู่แถบๆบนนะ กับซิปนะฮะ นี่คีล่า เอ้า คีล่าแอบเอามังกร แล้วเพื่อนเราช่วยไม่ได้เพื่อน โอ้โห เอ้ย ขอเสี่ยงหน่อย ขอเสี่ยงหน่อยช็อตนี้ เอ้า โดนตัน เรียบร้อย กูตาย เพื่อตายนะครับ ขอเสี่ยงจะเอาคีล่าหน่อย แบบคิดว่ามัน skill คงหมดแล้ว ไม่รอดนะครับ โอเค รอบหน้าไม่เอาแล้ว <laughs> มั่นใจไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วยังไงครับ ช็อตนี้ไล่ยิง แล้วช็อตนี้สจวตไล่ยิง ไล่ยิง โอ้โห รอดด้วยนะฮะ ไม่ตายด้วยแถมได้มาสอง kill สุดยอด สจวตยังไงโดนซูมเปล่า ปั๊บ โอ้โห นิดเดียว เกือบโดนซูมไปแล้ว เอาละ สกอร์ก็สิบเจ็ดต่อเจ็ดนะฮะ ไหน เฮ้ยเฮ้ยซิป ซิปอะไร ซิปดันมา ซิปดันมา กูตีทีสุดท้ายป่ะน่ะ ไม่ได้ด้วย <laughs> ได้ซิปป่ะวะ แม่งสาตี โอ้โห แท็บอีกแล้ว มันแท็บเยอะจัง เอลสูตัวนี้ วิ่งไล่แท็บไปทั่วเลยนะฮะ ขอไปดันบนก่อน แล้วก็ไอแพนด้ามันไม่สู้เราเลยอ่ะทุกคน แพนด้านี่คือไม่คิดจะสู้กันสักหน่อยหรอ วัดฝีมือ ตีปึ๊บ ต้องการกำลังเสริมก็จะจะบวกก็เรียกไปละกัน เนี่ยไง เรียกละ แล้วเพื่อนเรียกเราก็ลงตามสูตร แล้วก็พุ่งไป อ้าว หนีกันหมดเลย ใจเย็นเพื่อน ออกมา เฮ้ย โอ้โห มันโดนซูม โอ้ เดินยึกยักยึกยักเดินซูมนะฮะ โอเค แล้วก็ลิงอยู่ข้างล่าง เพื่อนเราไปรับนะครับ เราดักดีกว่าเผื่อใครมาแก๊งลิง เผื่อใครมาแก๊งลิง แล้วเหมือนลิงจะวาร์ปนะครับ วาร์ปบ้างดีกว่า เอาไม่เอาดีกว่า ดักครับ เผื่อมีใครมา เอ้า ยีล่า กูขอหน่อย กูขอหน่อย อันติ อือหือ ไม่ได้ ไม่ได้อีก ไปละ ไปละเพื่อน อะไร ใจเย็นครับ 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 โอเค วาร์ปเร็วกลับบ้านเลือดเต็ม คือเมื่อกี้แบบต้องตันทีเดียวอ่ะทุกคน ตอนเราเก็บ stack ยังไม่ครบไง มันเป็นทีที่สองนะครับ เขาเลยมีโอกาสตั้งตัวกด skill นะ ถ้าเกิดแบบเราทีที่สาม ulti ปุ๊บ ได้ รับรองว่าเขาเกือบตายแน่นอน แบบนี้ยังไงมี flicker อยู่พุ่มนี้อ๋อ เอาเอามาใกล้ๆ มาใกล้ๆกูตีนะ เอาฟิกตามครับ ulti ไม่โดน เอามันแข็ง มันแข็งกูไปเลยใส่เลย สุดครับ เรียบร้อยไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง เอาแล้ว เฮ้ย เพื่อนตาย เอาแล้วกูออกซ้าย ออกซ้ายผ่านตลอด ออกซ้ายผ่านตลอดเพื่อน มัน ulti มา มัน ulti มา โอเคเพื่อนฟิก โอ้โหสวย ได้สวนได้ อ้าว กาลีแตก คีซี่แบบสวน อ้าว แล้วเพื่อนเรียกด้วย ไปดิครับ ไม่ต้องเดิน นี่แหละฮะ ข้อดีของลูอี้ เช็คพุ่มนะครับ ไม่มี เพื่อนตี ตีทันปะ ตี ตีกันทันปะวะ กูตี damage คนเดียวเลยน่ะ อ่ะ ปึ๊บ โอเค สวยมาก เดี๋ยวเราเอา blue แป๊บหนึ่งนะ ขอ blue แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวเรามันใช้ mana เยอะอะดิ ไปครับ รีบขึ้นไปเลย เฮ้ย ป้อมกลาง ป้อมกลางโล่ง ป้อมกลางโล่งแบบนี้ เสร็จโจร ทุกคน ปั๊บ ปั๊บ มีโจรตีป้อมนะฮะ สวยงาม จบเลยเปล่า โอเค เขาเกิดมา สองสาม ตัวละ เดี๋ยวกาลีก็จะเกิด เขาน่าจะกันป้อมได้นะครับ เราป้อมบน ปึ๊บ สวยงามได้สองบาร์แรก แล้วก็กาลีเลือกที่จะกันบนนะครับ เลนล่างไม่มีคนดันมา โอเค อ่ะ ต้องถอยละเพื่อน เคลียร์ป่าเขาป่ะ เคลียร์ป่าเขาป่ะ แล้วก็ไปเอา Dark Slayer นะ ลิงเรียกละ เพื่อนอย่าไปตายกันนะเว้ย เพื่อนถอยมา โอเค ตีครับ ตีครับ Dark Slayer ปล่อยขวาไหมเพื่อน เพื่อนปล่อยขวาไหม มีแท็บนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ โอเค ช่วยกันเคลียร์แท็บ ต้องปล่อยขวานะ ขวาแบบเหลือป้อมสุดท้ายแล้ว นั่น ทุกคนว่าไง ปล่อยซ้าย ทุกคนคีร่ามันจะมาเอามังกรปะวะ มันเห็นเราตี Dark เอามังกรปะวะ ลิงอย่าไปโผล่นะเว้ยลิง อ้าว มาจริง แล้วมึงโดนตัน ตันต่อกูตัน ตึ๊บ ตึ๊บ เรียบร้อยครับ solo queue อ๋อไม่ใช่นะ ลิงช่วยนะอันนี้ <laughs> แล้วลิงก็ตามไปเก็บแพนด้ามาได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ช็อตนี้น่าจะ end แล้วปะ ทุกคนน่าจะ end ได้ปะวะ กาลี ulti แล้วด้วย แต่ขอ blue อีกหน่อยนึง ปึ๊บ จะได้ cooldown ไวๆ โอเค แล้วก็ดันขวาไปเลยครับ ปึ๊บ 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 อ้าว แล้วเพื่อนเรียกแบบนี้ warp กลับไปเติมเลือดกันหรือเปล่า ยังไง เฮ้ย สจวตใจเย็น สจวต ตีป้อมเลยเพื่อน อ้าว คลิปเข้า เรียบร้อยครับ จี จี เย้ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะฮะ เออ ฝากด้วย ฝากด้วย มาดูสกอร์กันหน่อย ตานี้เราไม่น่าทำอะไรเยอะนะ เพราะว่าอยู่ offlane ซะเยอะนะครับ แต่ว่าแพนด้ามันไม่บวกด้วยแหละ นี่คะแนนอันดับสี่นะครับ โอเค มาดูสกอร์กัน ฆ่าไปสี่ตายสอง assist หกนะครับ ตานี้ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอตัวลาไปก่อน ไปก่อนละ บ๊ายบาย
รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด